สวัสดีค่ะทุกคน ภาษาไทยหนึ่งนาทีกับนุ้ยนะคะ วันนี้เรามาฝึกพูดประโยคเกี่ยวกับไม่อยากตื่นเช้าแต่ต้องไปทำงานกันนะคะ บางวันเรารู้สึกขี้เกียจไม่อยากลุกจากเตียงเลย แต่ก็ต้องไปทำงานกันใช่ไหมคะ เราพูดได้ว่าไม่อยากตื่นเช้าเลย แต่ต้องไปทำงาน หรืออยากนอนต่อแต่มีงานรออยู่ ถ้าอยากพูดแบบบ่นๆหน่อยก็พูดได้ว่า ง่วงมาก แต่ต้องลุกไปทำงานอีกแล้ว หรือแบบน่ารักน่ารัก ขออีกห้านาทีได้ไหม นาฬิกาปลุกดังอีกแล้ว ภาษาทั่วไปเราจะได้ยินคำว่า ขี้เกียจตื่นจัง หรืออยากนอนทั้งวันเลย ลองพูดตามดูนะคะ ไม่อยากตื่นเช้าเลย แต่ต้องไปทำงาน สุดท้ายนี้ถึงจะง่วงแค่ไหนก็ขอให้มีแรงไปทำงานกันนะคะ Nui Thai Skills Builder ပါ။